ยืนหยัดต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาเกือบ ยี่สิบหก ปีและยังคงดำเนินต่อไป การต่อต้านอย่างสันติของพวกเขายังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ผู้ฝึกฝ่าหลุนกงหลายพันคนรวมตัวกันที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐ เพื่อเรียกร้องให้ยุติการประทุษร้ายความเชื่อของพวกเขาในประเทศจีน กระทรวงการต่างประเทศและสสของสหรัฐทั้งสองพรรคต่างร่วมประณามการละเมิดสิทธิมนุษยชนดังกล่าว ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ
ผู้คน กว่าหนึ่งพัน
Over one thousand people have gathered in the nation's capital.
คนมารวมตัวที่เมืองหลวงของประเทศ พวกเขาร่วมรำลึกวันครบรอบ ยี่สิบหก ปีของการประทุษร้ายที่นองเลือด ซึ่งยังคงดำเนินอยู่ในประเทศจีน คือการประทุษร้ายฝ่าหลุนกง สีเหลือง น้ำเงิน และขาว เป็นสีสัญลักษณ์ที่ผู้ฝึกเหล่านี้ใช้ในการเดินขบวน เสียงดนตรีที่ฟังแล้วให้ความรู้สึกมีพลัง เป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและความอดทนอย่างสงบของชุมชนฝ่าหลุนกง ท่ามกลางการถูกเลือกปฏิบัติที่ตกเป็นเป้าจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนมายาวนาน ยี่สิบหก ปี ซึ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า
We have seen surveillance.
เราเคยเห็นการเฝ้าติดตาม เราเคยเห็นการคุกคาม เคยเห็นร่องรอยการกักขัง เราเคยเห็นการจำคุก และการทรมาน การละเลยทางการแพทย์ การปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรม และแม้กระทั่งการเสียชีวิต
ฝ่าหลุนกงหรือที่รู้จักกันในชื่อฝ่าหลุนต้าฝ่า คือวิชาบำเพ็ญจิตใจที่ยึดหลักการ ความจริง ความเมตตา และความอดทน แม้ว่าการฝึกจะเป็นไปอย่างสันติ แต่ก็ถูกประทุษร้ายอย่างไม่หยุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนมองว่าความนิยมที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นภัยคุกคาม
For myself, uh, I was.
สำหรับตัวฉันเอง ฉันถูกแขวนด้วยเชือกและถูกคนหลายคนรุมทำร้ายพร้อมกันเป็นเวลาหลายชั่วโมง และยังถูกใส่กุญแจมือรอบต้นไม้ในคืนฤดูหนาวที่หนาวเหน็บนานหลายชั่วโมงด้วย
สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐเรียกร้องให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนยุติการรณรงค์เพื่อกำจัดกลุ่มผู้บำเพ็ญกลุ่มนี้ เจ้าหน้าที่ที่มาจากการเลือกตั้ง เช่น สสแพท ไบรอัน ได้ร่วมสนับสนุนกฎหมายคุ้มครองฝ่าหลุนกงเพื่อยุติการปล้นอวัยวะโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน
As I proudly represent.
ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานใหญ่ของฝ่าหลุนกงระดับโลก ณ ดราก้อนสปริงในออเรนจ์เคาน์ตี้ นิวยอร์ก ทางตอนเหนือของนิวยอร์กซิตี้ ผมได้รับเกียรติให้ไปเยี่ยมเยียนหลายครั้ง ได้ใช้เวลาร่วมกับสมาชิกในชุมชน ผู้นำ และผู้ฝึกจำนวนมาก และมันเป็นสถานที่พิเศษ ไม่เพียงแต่สวยงามทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังสวยงามทั้งทางศีลธรรมและจิตวิญญาณอีกด้วย
รายงานจากวอชิงตัน ดี ซี แจ็ค เบรสลีย์ สำนักข่าว เอ็น ที ดี